อ้าวนี่มันขาย
Hello
อะไรอ่ะเนี่ย
everyone สวัสดีค่ะ สวัสดียาม
กีฬาเหรอ
ยามเที่ยงนะคะ
อืม
เที่ยงตรงพอดี
เดี๋ยว
นะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ
เดี๋ยวเดิน
คุณครูน้ำใจค่ะ
เดินมาซื้อเกงสปอร์ต
ตอนนี้คุณครูน้ำใจอยู่ที่ ลำตะคองนะคะ นะคะ จะขึ้นเขายายเที่ยงนะคะ
เกียร์
จะขึ้นเขายายเที่ยงไปพัก
มันวิ่งนะ
ไปพักอยู่ข้างบนนู้นนะคะ
แค่จุดวิ่ง
แต่ก่อนจะขึ้นไปคุณครูก็จะ พาชมบรรยากาศที่เขื่อนลำตะคองก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่า
เขาจะมีวิ่งเนี่ย
นะคะ คนมาเยอะเลย นะคะ ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศ
นี่ข้างล่างนี่
ฮะ
เนี่ยข้างล่างวิวเนี่ย
ชมบรรยากาศนะคะ
วิววิวเนี่ยสวย
อืม กลัวหมวกปลิวจัง
ใช่ผมก็กลัว
ลม ลมแรงมาก
เดี๋ยวที่ที่เราพักกันแรง
นี่มีกังหัน กังหัน กังหัน กังหัน
นู่นสวยไหม
อืมประคองมันเนี่ย
นั่นแหละลำตะคอง
ขณะนี้นั่งอยู่บน
ไฟฟ้า
ไปข้างเกียร์น้ำ
รถกอล์ฟนะคะ น้องเขาขับ
วิ่ง
ออฟฟิศมันมันจะอยู่ใต้พวก
น้องเขาขับเราก็นั่งถ่ายวิดีโอ
จอดไหว้พระหน่อยแต่ไม่ต้องลงก็ได้ไหว้กับที่บนรถ
<laughs> ถ่ายวิดีโอ
ไหว้บนรถนี่แหละ
ก็ได้ จอดนิ่งนิ่ง
นิ่งอะไปเถอะ
ถ่วงเวลา
อ๋อมีพระด้วย
ถ่วงขากลับใช่ไหมถ่วงขากลับ
อืม
สาธุค่ะ นี่วิวด้านนี้นะคะ วิวด้าน
แล้วให้ไปได้แค่ไหนแค่นี้เห
ด้านขวามือ
โอ้นู่นอ่ะ
รอ
นู่น
อยู่ด้านขวามือของคุณครู
ทางเข้าอ่ะ
นี่นะคะ เขื่อนลำตะคองอยู่ด้านนี้
ดูน้ำมันด้วยนะคุณชายเผื่อไปน้ำมันหมดก็ตายห่า
เขื่อนลำตะคองนะคะ
เออ
เลย กลับกลับไม่ได้พอจะเดินตามเอาน้ำมันมาใส่กับตัวแล้ว
แบตหมดจะยุ่ง
โคตรกำไรเลยรอบละสองร้อยรอบละสองร้อยนะ
เออ
เออห้ารอบพันหนึ่ง วิ่งอยู่แค่นี้เติมชาร์จไฟไปยี่สิบบาท
เออลองขี่ไปดูข้างหลังมึงไหมเนี่ย
เออเราต้องดู
มึงดูไหมเนี่ย
เอง เราก็ถ่ายรูปสวยงามปะ
แล้วก็หลบเอา
เออ เอา
ปูนปูน
ไม่ต้องไม่ต้อง
ปูนปูน
รถใหญ่รถรถรถ
ถ่ายรูปกัน โอ้ลมโอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวเจอแก๊งเราแก๊งใหญ่
ไหน
ไปไหนแล้วมันแจ้งเรา
นู่นไปนู่นแล้วมั้ง
นู่นเนี่ยไอ้ไอ้ปั๊มตัวมันเลิกเทิกกลับแล้วไอ้ปั๊มกลับแล้ว
มากลับแล้วเหรอ
ไปเลยลูกเดี๋ยวรถไหล
เออเขาไงเนี่ย
เหนื่อยก็แล้วมั้ง ไปก็ไม่ครบ
รถไปเยอะเลยอ่ะตู้
ไม่ครบไม่ครบ
อ๋อนี่ไงเนี่ย เนี่ยเนี่ย
เอ๊
กลับแล้ว
เจอแล้วเหรอเจอแล้วเหรอ เอ๊ะหลานหลาน
เอ๊
หลาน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 นะหลานหลานขี่
รีบกลับไปไหนแล้วน่ะ
หลานหลานขี่จักรยานหลานหลานขี่จักรยาน
ไปนู่นเลยชายสุดถนนแหละเราไม่ได้ถีบเหนื่อย
หลานหลานขี่จักรยาน
ก็เหนื่อยกัน
ใครจะขี่จักรยานก็ได้ก็เช่ารถเขาไอ้เช่าจักรยานมาขี่
ปล่อยเด็ก <laughs>
ใครจะขี่ใครจะขับรถกอล์ฟก็ขับ
วันนั้นผมไปก็ไม่ไม่ไม่ถึงนะไม่ถึงหัวโค้งด้วยหมดแรงเหมือนกัน
นะคะ ใครไม่อยากขับรถกอล์ฟก็
ไปแล้ว
มันมันเหมือนไม่มันเหมือนมัน
นั่งรถสองแถวอะค่ะเขามีบริการ
มันเหมือนไม่มีเนินแต่มันดูหนืดหนืด
เอสวยนะคะ
อ๋อ
สวยนะมีกังหันกังหันกังหัน กังหันลมลมแรง ลมแรงจริงๆเล
มีเดินเลยเนี่ย
ย กังหันลม
เดินก็สามรอบก็สวยแล้ว อ๋อ
ครึ่งชั่วโมงไม่ถึงเลยนะวิ่งวิ่งมาถึงห้านาทีเลย
ดิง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 
ไม่เห็นรู้ไม่รู้ว่าเขามีรถวิ่งลงนั้นเนี่ย นะ
ระวังระวังระวัง
เอาเอาเอา เอา
โอ้ ดิง อืม มันก็ใกล้ใกล้เคียงกันแล้วจักรยานคันหนึ่งสามสิบบาทอ่ะ สามคันก็หกเก้าสิบบาท
โอ้ลมแรง ลมแรงจริ
โอ้ยิ่งคันเล็กนั่นแรงกว่านี้อีก
งๆโอ้
ปั๊บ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 
โอ้ ลมแรงจริงๆลมแรงจริงๆเลยค่ะ
ร้อน ตาย เราก็จะไปเย็นแบบน้องค้างนะ
อืม อืม ดูกังหันดูกังหันนะคะ ดูกังหันล
แล้วมาผ่านกระแสไฟ
ม
พวกพวกอะไรอยู่ข้างล่าง ข้างล่างอ่างน่ะ พวกอะไรนะควบคุมการผลิตอะไรต่ออะไรอ่ะวันนั้นทีวีก็ออกโอ้น่ากลัวว่ะ
กังหันลม
คนไปอยู่ใต้ใต้เนี่ย เจ้าหน้าที่อะ
ไอ้ตามคันเนี่ยมันจะเป็นเหมือนห้องโถงเหมือน เหมือนไอ้นั่นแหละถ้าพูดถึงอ่ะ เหมือนห้องเหมือนอะไรท้องพระโรงเดินเป็นช่องอ่ะเออ
ใช่ห้องปฏิบัติการอะไรเขาอ่ะ
อ๋อได้แค่นี้ใช่ไหม
เออก็เลี้ยวตาม
ได้แค่นี้แล้วกลับ
ตรงจักรยานนั่นแหละ
โอเคนะคะ
ตันแค่นั้น
ไม่ต้องไปถึงตรงนู้นก็ได้เลี้ยวแบบนี้ก็ได้
ขอจบวิดีโอนี้แค่นี้นะคะ
เขาบังคับขั้นเขาประตูก็ปิด
อุ้ยมาถึงแล้วฮะเอาให้สุด
ลมแรงนะคะลมแร
โอ้ติด
ง
เออมา
อยู่แล้วเลยนี่นี่ห้าเลย
ลมแรงมาก
ก็สุดอยู่แค่นี้
ได้ ได้สิบนาที
โอเคนะคะสวัสดีค่ะ
ก็ประตูก็กั้นแล้วอ่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะ
ได้ก็อย่าอย่าถึงวันประตูเลยเลี้ยว
บนเขายายเที่ยงค่ะ
เอาเอาให้ถึงสุด